โอ้โห ต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้นี่สนุกแน่นอนนะฮะ เมื่อคืนนี้ โอ้โห นั่งดูในครึ่งหลังครับแอสตันวิลล่าที่ว่าแน่ครับผมชนะมา 4 เกมรวดครับ ก็มาเจอทีมจอมโหดอย่างลีดยูไนเต็ดครับ บุกไปถล่มถึงบ้าน 3-0 ด้วยกันแพทริกแบมฟอร์ดยิงแฮตทริกไปเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ปีนี้นะฮะทีมใหญ่ๆ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยปวดหัวกันเลยทีเดียวฮะทีมเล็กๆ ทีมน้องใหม่ฮะเล่นได้ดีกันหมดเลยแล้วโอ้โหในครึ่งตารางบนนี่โอ้โหทำแต้มกันแบบเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวฮะมาว่าถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างดีกว่าฮะคืนนี้ฮะจะทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางสิงห์บลูเชลซีนะฮะ แมนยูเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่พรีเมียร์ลีก4เกมแรกครับเตะในบ้านไป2เกมแพ้รวดทั้ง2เกมครับนัดแรกแพ้คริสตัลพาเลซ 1-3 แล้วก็นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็แพ้สเปอร์ไปแบบ กระจุยกระจายครับ 1-6 ด้วยกันฮะ นั่นก็เป็นเหมือนแบบจุดที่ทำให้แบบเฮ้ยแมนยูจะไปรอดหรือเปล่าแต่พอผ่านเกมเบรกทีมชาติไปครับ2เกมล่าสุดที่แมนยูลงเตะไปครับ นัดที่สัปดาห์ที่แล้วบุกไปถล่มนิวคาสเซิล 4-1 นะฮะแล้วก็นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศสมา 2-1 ด้วยกันโอเลกุนนาร์โซชาพอเก้าอี้ร้อนครับก็เริ่มปรับตัวปรับทีมให้ได้ดีขึ้นทีมสปิริตเริ่มดีขึ้นนักเตะมีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะฮะและคืนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับผมในการเจอกับสิงห์บลูเชลซีนะฮะข่าวล่าสุดของแมนยูไนเต็ดนะฮะก็ เมื่อวานโซชาออกมาให้สัมภาษณ์ press conference นะครับผมก็เมสันกรีนวูดเอดิสันคาวานี่รวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายครับมีลุ้นได้ลงนะครับผมก็ต้องบอกว่าอ่ะทีมตัวหลักๆก็ที่มีบาดเจ็บไปก็เริ่มดีขึ้นนะฮะส่วนอิริกไบยี่เจ็บยาวครับเจสซี่ลินการ์ดเจ็บยาวครับประมาณ 3-4 สัปดาห์ด้วยกันนะฮะ มาเจอกับเชลซีในชั่วโมงนี้เชลซีก็มีเกมลุกที่น่ากลัวครับแล้วก็เกมรับที่น่าลุ้นเหมือนกันครับเพราะว่า ก็มีผิดพลาดในหลายๆเกมอย่างนัดที่แล้วนะครับผมเชลซีนำคู่ต่อสู้อย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย 2-0 ครับแต่สุดท้ายจบ 90 นาทีเสมอ 3-3 ฮะก็กองหลังกับโกสื่อสารกันผิดพลาดบ้างจ่ายบอลกันไม่ดีบ้างนะฮะก็เลยทำให้ โดนตัดแล้วก็คู่ต่อสู้ยิงได้ครับดังนั้นเจอกับแมนยูในคืนนี้ฮะต้องบอกว่าแมนยูมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมคือเชลซีเนี่ย หน้ารุกดีฮะแต่ว่าหลังรับเนี่ยก็ยังไม่เด่นสักเท่าไหร่ครับแมนยูก็เช่นกันครับกองหลังก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆเริ่มดีขึ้นนะฮะ มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามดีกว่านะฮะก็คิดว่าโซชาน่าจะกลับมาใช้ระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะฮะก็จะเอาเดเกอาครับเป็นผู้รักษาประตูแฮร์รี่แม็กควายน่าจะฟิตสมบูรณ์พร้อมลงเล่นได้ครับแล้วก็ยืนเป็นตัวหลักในเซนเตอร์ครับ แต่คำถามว่าจะเอาใครมายืนคู่ด้วยครับ เมื่อเกมกลางสัปดาห์ตัวเซเบ้ก็ดีนะฮะ แล้วก็ลินเดเลิฟก็พอได้ฮะ แต่ถ้าให้เลือกนะ เชื่อว่าโซชาคงจะเลือกลินเดเลิฟก่อนฮะ แล้วก็ตัวเซเบ้อาจจะเป็นสำรองเอาไว้นะฮะ แบ็กซ้ายเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะฮะเตเลสลงมาเล่นดีเหมือนกันนะฮะ ลูกนิ่ง ลูกเปิดครอสไปในกรอบเขตโทษเนี่ยเตเลสช่วยได้เยอะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมอยากจะเลือกเตเลสลงก่อน ให้โอกาสดูลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบ้างครับ อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาลูกเปิดจากด้านข้างนะครับผมให้ไปลุ้นในกรอบเขตโทษนะแบ็คขวาเป็นวันบิซาก้าแน่นอนครับนัดที่แล้วยิงได้ครับนัดที่นัดกลางสัปดาห์ก็เล่นสกัดได้ดี แล้วก็น่าจะมีกำลังใจมากขึ้น มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้โมเมนตัมมาทางเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ฮะเชื่อว่าในส่วนตัวนะน่าจะยังเอาคู่นี้ลงอยู่ครับเพราะว่ากำลังจับคู่และทำฟอร์มได้ดี เพราะว่าเชลซีที่มีเกมรุกดีฮะ ทั้งติโมแวร์เนอร์คายฮาวเวิร์ดรวมไปถึงคริสเตียนพูลิสิตเนี่ยต้องเอา 2 ตัวนี้นะฮะลงมาช่วยตัดเกมในแดนกลางของเชลซีนะครับผมไม่งั้นคือโอ้ปล่อยให้ 3 ตัวนี้ไปสู้บู๊กับกองหลังบอกเลยว่ากองหลังแมนยูเหนื่อยนะฮะ มิดฟิลด์ตัวรุกยังคงเป็นบรูโน่เหมือนเดิมนะครับผมหน้าเป้ายังไม่มีมาซิยาครับก็น่าจะใช้มาคัตไลฟอร์ดครับด้านขวาน่าจะได้เมสันกรีนวูดกลับมาฮะ แล้วก็ด้านซ้ายอาจจะเป็นเดนิเอลเจมก็เป็นได้นะครับผมก็ ส่วนตัวสำรองก็เอดิสันคาวานี่ก็พร้อมเหมือนกันโอเดียนอีกาโลพร้อมนะเนมันยามาติดก็พร้อมบู๊ลงสนามครับก็ เชื่อว่าแท็กติกของแมนยู2เกมล่าสุดนะฮะเห็นได้ถึงความมุ่งมั่นนะครับผม การที่เล่นลุยคู่ต่อสู้ไม่แบบเน้นรับและโต้กลับอย่างเดียว ผมเชื่อว่าแมนยูเนี่ยไม่กลัวเชลซีแล้วก็น่าจะสู้เชลซีได้ทั้ง 90 นาทีเลยนะฮะ พอ มีใจสู้เล่นบอลง่ายครับไม่ครองบอลไว้กับตัวนานนะครับผมแล้วก็นักเตะแต่ละคนวิ่งคอยรับบอลคอยส่งบอลเข้าหากันวิ่งหาช่องฮะเชื่อว่าแมนยูจะ เก็บแต้มจากเชลซีในคืนนี้ได้แน่นอนครับก็เดี๋ยว4 ทุ่มเอ้ย5 ทุ่มครึ่งครับเรามาลุ้นกันนะฮะ